สวัสดีครับ
สวัสดีใครอ่ะ
ทีมงานอีสานมักม่วนครับผม วันนี้ก็มาย้อนวาวอีกครับผม
ครับผม
มาปล่อยวาวอีกครับ เออ
ครับผมมาดิละแล้วครับผม
สิเป็นยังไง <laughs> วาวอีสานมักม่วนครับเดี๋ยวเบิ้ง ครับเพจอีสานมักม่วน <laughs> ไปเอาถอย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  อ่านะครับผม เออนั่นแหละเอาเอายายเอาไปตั้งไหนเอาหางเอาไปตั้งไหน ครับ สวัสดีครับเดี๋ยว ปล่อยเอาดึงดึงฟังเหนียวไปอีกดึงฟังเหนียวไปอีก ต่ออีกยังไง ดึงไปดึงไป ทางขวาเออ เออตัดที่กลางเอาเอาแยกออกนะเอาแยกออก โอ้ลมกำลังดีเลยครับพี่น้อง ออกอีสานมากวนครับผม <laughs> ลองสนุกไหมครับผมสนุกดังไม่ค่อยดีปานไหน สั่งความรำคาญให้ชาวบ้านอีกแล้วครับเมื่อนี้ เอาเอาเดี๋ยวเราเนี่ยฝ่าเนี่ยลมแห้งแล้ว
งัวรำคาญ ธนูเสียงดังเฮ็ดให้งัวขี้แตก
หยุดหยุดกดกดหยุดก่อนเดี๋ยวจะทำไหม โอ้ยโอ้ยโอ้โห ไปแล้วเฮ้ย ไปไป
โอ้ลมอย่างแรงครับ
ครับพี่น้อง
ขึ้นสวยงามครับ
เอาไปเบิ่งไปเบิ่งน้ำกันไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง เห็นบ่ โอ้ ลมแห้ง
สุดยอด
ลมแห้งเกินลมแห้งเกิน โอ้โหครับผม
หางหางไปทางเดียวมั้งเนี่ย
ลมช่วงนี้แห้งขนาดแล้วโอ้โหจูบแต่ว่า สุดยอดครับผมโอ้โห ลมแห้งครับผม
มันหลุดดังอย่างเดียวอ่ะ
โอ้โหจูบเจ้าดีขนาด สนุกกระดังแห้ง สามคนมาฆ่าในชาวบ้านนี่แหละครับมื้อนี้
ครับผม
เออ
งัวแทบสิขี้แตกเลยครับ
<laughs> โอ้โห
<laughs>
เอามือมาอยู่เลยนะ โอ้โห
มันแรงครับ มันดึงแรงครับ
โอ้โห
คนแทบสิปลิวไปนำว่าวเลยครับ
เอาเอาปล่อยปล่อยจับจับจับ หนึ่งสอง เอาครับผมเอ่อสำหรับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้แล้วนะครับผม ร่มแห้งขนาดครับผมเดี๋ยวจังไดอย่าลืมกดนะครับผมกดติดตามนะครับผมกดฟังนี่นะครับผมนี่กดตรงนี้ครับผมเนี่ยกด subscribe นะครับกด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 ตรงนี้นะครับกดตรงนี้แล้วก็กดเอ่อคลิปเบิ่งคลิปย้อนหลังนะครับผมนี่ฟังนี่ครับผมฟังเนี่ยนะครับผมหนึ่งคลิปสองคลิปนี่ครับผมหนึ่งคลิปสองคลิปโอเคครับผม